นั่งพักจักหน่อยกันพี่น้อง ก่อนอีกลับบ้านเวท มื้อนี้ยายอิงได้เห็ด เห็ดเผิ้ง ดอกงามๆ แต่ว่ามันประมาณ 3 มื้อละ ดอกใหญ่ๆ แบบนี้ บ่ทันได้เฒ่าเด้พี่น้อง แข็งอยู่ แต่ว่ามันประมาณ 3 มื้อ นี่ อยู่อัน นะคะ เนี่ย ประมาณ 3 มื้อ อยู่หกดอก นี่ยายอิงได้เห็ดเผิ้งแปดดอก ดอกงามๆ จังซี้ จังซี้ เห็นบ่คะ ดอกงามๆ เนี่ย สองดอก อันนี้ประมาณ เกิดประมาณมื้อเช้า แต่เช้าหรือว่ามื้อวานตอนแลง แล้วก็บาน บ่ทัน เพราะว่าเผิ้งเขาบ่ทันได้ดำพี่น้อง หอมหอม ดอกใหญ่ๆ งาม ส่ำนี่ สองดอกนี่แกงกิน แกงกินผู้เดียวยายอิงอิ่ม กะยายอิงมาสวยๆ พี่น้อง ประมาณจักบ่ายโมง บ่าย 2 เพราะว่าแล้วงานสวนแล้วยายอิงก็ออกมาหาเลาะเบิ่งเห็ด เพราะว่าป่าเอวอน ป่าเอวอนเนี่ย ยายอิงย่างประมาณ 2 ชั่วโมงได้อยู่จ้ะ ย่างไปเก็บดอกอันหกดอกแรก ดอกแรกนี่ แล้วก็ไป พี่น้องเอ้ย แล้วก็ย่างอ้อมไกลจ้ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่สิไปเก็บเห็ด มันมีสองป่า ป่าเห็ดที่เป็นอันเห็ดเผิ้งหวานนะคะ มันมีอยู่สองโซน ยายอิงก็ย่างอ้อม บัดนี้ก็ย่างขากลับละ ย่างกลับละพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเด้อ เพราะว่าลูกยายอิงอยากกลับบ้าน ยายอิงก็ขอย่าง พาพี่น้องย่างวิวทิวทัศน์เนาะ เบิ่งวิว เบิ่งท้องฟ้าค่ะ ยายอิงเก็บเห็ด <laughs> คันออกมาได้ซุมื้อก็สิออกซุมื้ออยู่ค่ะ เพราะว่ายายอิงมาเก็บแล้วก็เห็ดเผิ้งหวานนี่ ยายอิงเก็บแล้วยายอิงเสียมื้อวานนี่คุยกับยายพิน เพิ่นอยากกินก็เลยสิต้องเก็บไปเอาไปฝากเพิ่น ช่วงยายอิงกลับไปเมืองไทยเนาะจ้ะ เนี่ยพี่น้อง มาเก็บเก็บแล้วเราก็แช่ ลวกลวกลวก แล้วก็ไปแช่ช่องแข็งค่ะ แยกกัน เห็ดขาลายก็แยกเป็นเห็ดขาลาย เห็ดผึ้งหวานก็แยกเห็ดผึ้งหวาน เห็ดอันเกาลัดยายอิงก็แยกเป็นเห็ดเกาลัด แล้วก็คันกลับไปเมืองไทย ยายอิงก็จะเอาไปแกงให้ยายกิน แล้วแกงไปวัด แกงให้คนอยู่ ผู้ใดที่เพิ่นบ่เคยกินสิล่ะ เนี่ยไปฝากหมู่ฝากพวก เท่าที่เอาไปได้ค่ะ เท่าที่เอาไปได้ เนี่ยพี่น้อง เป็นหยังยายอิงไปเก็บซุมื้อมัน ยายอิงเป็นคนมักเก็บเห็ด เนี่ย ย่างไปอีกจัก 15 นาทีฮอดบ้านยายอิงแล้วนะ โอเคเนาะพี่น้อง เห็ดดอกงามๆ จุ่มๆ พอดีมีคนย่างมาข้างหลัง ส่ำเนาะ ส่ำนี้แล้วกันจ้า